ไปดูเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ในการบังคับใช้กฎหมายในจังหวัดนราธิวาสครับกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าชี้แจงกรณีเจ้าหน้าที่เข้าบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ1นายและผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิต1รายพบประวัติเคยถูกควบคุมตัวและเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ครับ พันเอกเอกวริศชอบชูผลโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าเปิดเผยกรณีเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าวานนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าบังคับใช้กฎหมายต่อกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่บ้านย่อยบ้านไอโชหมู่ที่ 5 ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสได้สนธิกำลัง3ฝ่ายเข้าบังคับใช้กฎหมายต่อกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงหลังได้รับการแจ้งเบาะแสจากประชาชนว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้ามาเคลื่อนไหวในหลบซ่อนพักพิงในพื้นที่บ้านย่อยบ้านไอโชหมู่ที่ 5 ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสระหว่างเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้ใช้อาวุธปืนสงครามยิงเข้าใส่เพื่อเปิดทางหลบหนีจนเกิดการปะทะกันขึ้นเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ1นายและผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิต1รายทราบชื่อคือนายอัมรีเจ๊ฮะอายุ 43 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสตรวจสอบประวัติพบว่าเคยถูกควบคุมตัวเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2561 และมีประวัติเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุรุนแรงหลายคดี
โดยปฏิบัติการครั้งนี้นะคะกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าได้มีการกำชับให้ปฏิบัติด้วยความโปร่งใสจากเบาไปหาหนักและคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนให้มากที่สุดและได้เตรียมผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเพื่อร่วมเจรจาเกลี้ยกล่อมแต่กลับถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยิงใส่เจ้าหน้าที่เสียก่อนนะคะอย่างไรก็ตามกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าได้ขอแสดงความเสียใจกับญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตและยังคงมีเจตนารมณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาตามแนวทางสันติวิธีพร้อมเปิดโอกาสให้ผู้กระทำผิดเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมและให้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ตามกระบวนการของกฎหมายรวมทั้งขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหากพบเบาะแสบุคคลต้องสงสัยเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ให้แจ้งมาที่แม่ทัพภาคที่ 4 หมายเลขโทรศัพท์ 061-173-2999 หรือสายด่วนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้า 1341 และหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งขอเรียนให้ทราบว่าการสนับสนุนผู้กระทำผิดด้วยวิธีการต่างๆเช่นการนำพาซ่อนเร้นการสนับสนุนที่พักพิงหรือเสบียงอาหารมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 189 มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ